โอ้มาเล่นอันนี้กันนะเป่าหันมิวมิวไปเป่า เอออยู่หันอยู่นี่อยู่นี่บ่ต้องไปหัน หอมไรตีนตัว
ข้าวหอมกำลังนอนอยู่พ่อข้าวหอมตื่นแล้วว้ายุงกัดยุงกัดยุงกัด
มาบานนี้มากลับมามามา หอมกลับมาลูกบ่ไปไกลปานนั้นบ่ไปไกลปานนั้นหอม
เอาไปแล้วมาแล้วเป่าแล้วเป่าเร็วเร็วเร็ว เอ้
มิวยืนนี่มิวยืนนี่
ยเดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวนะ
บุ้ยขึ้นลอยขึ้นแล้วพุ่น บ่แม่นมิวกับเป่ายืนอยู่หั่นล่ะเออ ว้ายคืองามแท้มาพี่มาพี่หอมหอมอยู่พี่อยู่พี่บักหลายเลย วุ้ยคือหลายคักแถววะ
ว่ามาจากไหนนะ
โอ้คือหลายแท้บุ้ย ปุ่นปุ่นปุ่นให้มิวเป่าอีกแล้วไปมิวเป่าเป่าอีกเป่าอีกมิวเป่าอีก เป่าไปนี่ บุ้ยหลายแถววะ บุ้ย พี่ทั้งพี่แห้งหลายปุ่นนี่มิวผมแม่ไปยืนถ่ายแล้วไม่มิว ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ อ๋อก็หอมเหรียญนี้ย่างว่ะ
แกงกูบง
โอ้ยเล่นลูกโป่งน่ะเขาเอิ้นอีหยังก่อ
แกงกูบง
เล่นลูกโป่ง
สวัสดีค่ะไปสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะก่อน